สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง jMc นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับ แล้วก็ตัวละครที่ผมจะเล่นวันนี้ก็คือ เนเมซิส นั่นเองนะครับ ก็ perk ที่ใช้นะครับ ก็เป็น perk Barbecue ครับ แขวนบนตะขอแล้วก็ทำให้บาดเจ็บนะครับ ติดสถานะบาดเจ็บ แบบที่เวอร์วะ อันนี้ก็จะเป็น slow game อันนี้เป็นเป็น perk ที่แบบผมใช้ประจำอยู่แล้ว ส่วนอันอันนี้นะฮะจะเป็นแบบถ้า survivor ทิ้งเครื่องปั่นไฟก็จะทำให้ ติดสถานะแบบลดลงมาเรื่อยๆนะครับ อ่าเรามาอยู่ในด่านเพลโลสนะครับ ด่านนี้เป็นด่านของ รู้สึกว่าแม่มดนะ เป็นด่านเก่าละ อ่าอันนี้คือข้อสังเกตอีกอย่างนึงครับ ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่า อ่าที่เรือเนี่ยมันจะมีแบบอีกาขึ้นอย่างเงี้ย อีกาแบบดังอะไรเงี้ย แสดงว่ามี survivor เกิดที่นั่นนะครับ หรือมี survivor เข้าไปใกล้บริเวณนั้นนะ เฮ้ย ทำอะไรของมันวะ อ่ะไปแล้ว โอ้โห โอ้โห วิ่งยาวเลยเว้ย เดี๋ยวผมจะรีบไปตรงนู้นนะ นี่มันมีเสานี่ของผมด้วย อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น อะไรไม่โดนได้ไงวะ อืม โอ้ไม้เยอะด้วยเว้ยตรงนี้ ผู้ชมไม้เยอะมากครับตรงนี้ เอ้า Perk Dead Hard นี่แบบว่าโคตรโกงเลยนะ ตอนนี้ perk totem ผมทำลายไปแล้ว ตามมาดิ ก็มาดิ ปั่นไฟกันเลยจังวะ อืมโดนหลอกไฟดิ เนี่ยถ้าเจอเซเวอร์เล่นเป็นๆนะ เวลาโดน เวลาโดนตีใช่ไหม เขาจะวิ่งฉีกไปเลยครับ โดนตีปุ๊บนะเขาจะไม่เล่นไม้ตรงนั้นนะเขาจะฉีกออกไปเลย ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้วเหรอ อีกตัวนึงน่าจะย้ายขึ้นไปปั่นบนบ้านละนู่นๆปั่นอยู่ นะ ตัวอยู่ไหนวะ โอ้เขารอผมด้วยนะเนี่ยนี่เขาห้าพอสมควรเลยนะ นี่เขาห้าพอสมควรเลยนะ เดนฮาร์ดไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนห้าวๆเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็เดนฮาร์ดไปแล้วด้วย มีคนขึ้นเรือครับ มีฮิวกันอยู่ <laughs> มันเป็นเสาที่แบบเซอร์ไวเวอร์เข้าใจนี่กัน เออ มา มาถึงความรัก ผม เอาเวลาไปช่วยเถอะ เมื่อกี้ผมคิดว่าเสานั้นน่ะยังไม่ยังไม่มีคนแขวนไงเห็นมันขึ้นเป็นออร่าไว้ไง เอาละ แล้วผมจะกลับไปคุมโซนตรงนี้ครับ เอ๊ะรอด้วยนะ อีกคนนึงไปทำลาย มันมันกำลังทำไอ้นี่อยู่ ร้อย ช่วยดิ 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 อ๋ออยู่นู่นเลยนะ ดูดูคิดว่าผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ช่วยเพื่อนแล้วแหละ ดูจากการเดินของเขาแล้วเนี่ย ไม่มีวี่แววเลย <laughs> เอาเอาเอา ร้อย จี จี ครับ จี จี โอเคครับ